สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้งสองแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการรีวิวสินค้ารองเท้าของร้านรองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ เจอกันเมื่อไหร่ก็ต้องก็ต้องมีรองเท้ารุ่นใหม่ๆ มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีรองเท้าที่จะมานำเสนอ อีกหนึ่งคู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นตำนานของ Adidas ก็ว่าได้นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรีวิวรองเท้านะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆที่รับชมอยู่ในช่อง YouTube ตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอรีวิวกันไปอีกยาวๆนานๆนะครับ แล้วก็จะได้ เป็นการแจ้งเตือนนะครับ เวลามี คลิปวิดีโอที่ผมรีวิวมาลงในช่อง Channel YouTube คลิปวิดีโอใหม่ๆ มาลงเมื่อไหร่ก็จะได้มีการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ ก็จะได้ มาดูกัน ก่อนใครๆเลยนะครับเนาะอ่ะวันนี้ เป็นรองเท้าที่ สวยมากๆนะครับอ่ะเข้าเรื่องก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมได้นำเจ้าตัวรองเท้า Adidas Predator Peak จุดหนึ่งนะครับ Adidas Predator Freak จุดหนึ่งนะครับ Freak จุดหนึ่งมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ต้องเท้าความกันก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวในรองเท้า ที่เป็นหนามๆแบบเนี้ยอ่าเป็นหนามๆแบบเนี้ยที่มีชื่อเรียกว่า ยี่สิบจุดหนึ่ง มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหุ้มข้อแล้วก็ตัวไม่หุ้มข้อนะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Adidas ให้ชื่อเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้ว่า Adidas Predator Freak จุดหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะ เพื่อนๆคนไหนอย่างงงนะครับ ตรงนี้เขียนบอกเลยนะครับว่า มันเขียนคำว่า Predator Freak จุดหนึ่ง นะครับ ปกติแล้วแผ่นรองรองเท้าของ Predator ที่เป็นรุ่นนี้ก็จะเขียนว่าถ้าเป็นปี สองพันสิบเก้า ก็เขียนว่า สิบเก้าจุดหนึ่ง สองพันยี่สิบ ก็เขียนว่า ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับ แต่ปีนี้ใช้คำว่า Predator Freak จุดหนึ่ง นะครับ Freak จุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าตัว สาย control ของ Adidas ตัวล่าสุดนั่นเองนะครับที่ ใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับรวมไปถึงยังมีนักเตะหลายๆคนที่สวมใส่ในการทำศึกยูโร สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับสีนี้เลยนะครับอ่ะ ก็เอามารีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับก็เป็นรองเท้าที่เป็นรุ่นที่มีเชือกนะครับ รุ่นมีเชือกไม่หุ้มข้อนะครับไม่ไม่ใช่หุ้มข้อนะเป็นรุ่นมีเชือกแต่ไม่ใช่หุ้มข้อนะครับเป็นข้อต่ำนะครับสีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ก็เป็นลักษณะของสีทูโทนนะครับสีบริเวณด้านหน้าเท้านะครับด้านหน้าเท้าด้านข้างเท้าก็จะเป็นลักษณะของสี สีม่วงอมชมพูนะครับจะบอกว่าสีชมพูเลยก็ไม่ใช่นะครับมันเป็นลักษณะของสีม่วงอมชมพูนะครับส่วนด้านบนนะครับด้านบน รวมไปถึงด้านส้นเท้าก็จะเป็นสีดำนะครับส่วน ตรงที่เป็นโซนที่เป็นสีม่วงอมชมพูก็จะเป็นลายเส้น นะครับเป็นสีดำ คล้ายๆกับ ลายแผ่นดินนะครับ เลยนะครับดูดูไปแล้วก็เหมือนกับเป็น ลายมังกรอะไรสักอย่างเลยนะเนี่ย นะครับสวยแล้วก็ดุดันดีนะครับตัวนี้นะ แล้วคราวนี้เรามาเริ่มดูกันที่ตัว upper กันก่อนเลยกันแล้วกันนะครับตัว upper รองเท้าตัวนี้นะครับวัสดุที่ใช้ในการทำตัว upper คู่นี้ก็เป็นวัเป็นวัสดุผ้านะครับเป็นผ้า Primeknit นะครับเป็นผ้า Primeknit ทั้งหมดเลยนะครับในการทำตัว upper นะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นหนามๆตรงนี้นะครับส่วนที่เป็นหนามๆตัวนี้ถ้าเราดูดีๆ หนามตัวนี้มันจะมีความที่ใหญ่กว่าตัวหนามแบบเดิมนะครับซึ่งหนามตัวนี้ มีชื่อเรียกว่า Diamond Skin นะครับหรือที่เรียกว่าหนาม spike นะครับตัว spike ตัวหนามตัวเนี้ย นะครับ มีชื่อเรียกว่า Diamond Skin นะครับมันจะเป็นตัวหนามที่มีตัวที่ รูปร่างมันจะตัวใหญ่กว่าเดิมนะ ส่วนด้านหน้าเท้าก็จะเป็นส่วนที่ หนาม เล็กใหญ่ แตกต่างกันไปนะครับหนามส่วนนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับเป็นสีม่วงเข้มนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper ด้านบนนะครับตัวตัวรอบตัวรองเท้านะครับส่วนด้านบนนะครับด้านบนก็จะมีคำว่า Predator นะครับตัวนี้จะเป็น ตัว หนังสือที่เป็น ตัว เป็นถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็เป็น ตัวหนังสือยางนะครับ ที่นูนขึ้นมานะครับ ไม่ใช่เป็นตัวสกรีนนะ เป็นตัวหนังสือที่เป็นยางแปะอยู่ด้านบนนะครับ ก็แปะไว้แน่นหนาเลยทีเดียวนะครับ เขียนคำว่า Predator ตัวหนังสือสีส้มนะครับ มากับเชือกรองเท้าสีดำนะครับ เส้นแบนเส้นใหญ่นะครับ การร้อยเชือกรองเท้าก็มีรูร้อยเชือกรองเท้าอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า คู่นะครับ ผมลองสวมใส่ดูแล้วนะครับ เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ คนที่เท้าบานนะครับ สามารถสวมใส่ได้ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าบริเวณด้านหน้าเท้าค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับ ใส่แล้วใส่สบายไม่บีบเท้านะครับ ตัวนี้โอเคมากๆนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ บริเวณด้านส้นเท้าตรงนี้ก็จะเป็นผ้าพามนิดสีดำนะครับ นี่ นะครับ ส้นเท้าก็จะมีสัญลักษณ์ Adidas ติดอยู่นะครับ อ่า อ่า ส่วน insole นะครับ insole ด้านในก็จะมีแผ่นพื้นรองเท้าสีขาวนะครับ ด้านในนะครับ พยายามจะให้เห็น ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็นไหมนะครับ นี่ สีขาวด้านในนะครับ ด้านในตัวนี้เป็นไซส์ สี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ไซส์นี้เลยที่ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ให้ดูนะครับ ด้านในก็จะมี แผ่นนะครับ พื้นสีขาวถึงด้านในเลยนะครับ เป็นการอัดกาวนะครับ นะครับ ส่วน ซับด้านในบริเวณด้านส้นเท้าก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ เสริมด้วยฟองน้ำด้านใน ค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับ เสริมด้วยฟองน้ำนะครับ ส่วนขอบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขอบผ้าพรามนิตนะครับ เป็นผ้านะครับ ส่วน insole แผ่นรองรองเท้าก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่ด้านส้นเท้าก็เขียนว่า Predator Freak จุดหนึ่งนะครับ อ่า เป็นแผ่น Evo Foam นะครับ นี่ พื้นแผ่นรองรองเท้าก็จะเป็นลายของ พื้นรองเท้านะครับ แผ่นก็จะหนาประมาณ สองถึงสาม มิลได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ insole ด้านในนะครับ upper บริเวณส่วนด้านหน้าเท้าตรงนี้นุ่มมากนะครับ นุ่มมากเลยนะครับ ส่วนหนามไอ้ที่เป็นหนามหนามตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของเหมือนกับตัวลูกออส อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งหนามก็จะ มีประมาณนี้นะครับนี่ มันถ้าให้ผมเปรียบเทียบระหว่างตัว ยี่สิบจุดหนึ่ง กับตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีความจะมีหนามที่ น้อยกว่านะครับ ในความรู้สึกนะที่จากจากที่ดูตอนนี้คือน่าจะมีหนามที่น้อยกว่า แต่หนามตัวนี้จะมีความใหญ่แล้วก็หนากว่าตัวเดิมนะครับ อ่าอันนี้คือความรู้สึกที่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 เห็น นะครับนี่ หนามตัวนี้มันก็จะเวลาโดนมือมันก็จะ เหมือนกับ หนามทุเรียนปุ่มๆอะไรอย่างนี้เลยนะอ่าเนี่ย อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ คราวนี้เรามาดูชุดพื้นกันบ้างนะครับ ชุดพื้นเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ก็จะเป็นชุดพื้น แบบ สิบ ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ก็เป็นชุดพื้น Control Frame นะครับ ตรงนี้จะเขียนบอกไว้นะครับ นี่ Control Frame นะครับ เป็นชุดพื้นแบบแยกส่วนนะครับ ส่วนด้านหน้าเท้าแล้วก็ส่วนด้านส้นเท้านะครับ ส่วนด้านหน้าเท้าฐานของพื้นก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ส่วนสามปุ่มตรงนี้นะครับ สามปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มที่หล่อขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นปุ่มต่อนะ เป็นปุ่มที่หล่อขึ้นมาสีชมพูนะครับ หล่อขึ้นมากับฐานของตัว upper เลย ไอของตัวพื้นรองเท้าเลยนะครับ ส่วนปุ่มสี่ปุ่มตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นว่าเป็นปุ่มสีส้มๆนี่ตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มใส ด้านในจะเป็นปุ่มสีส้มนะครับ นี่ นะครับ สี่ปุ่มตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งปุ่มตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มที่มีชื่อเรียกว่า Hybrid Start Tip นั่นเองนะครับ เป็นปุ่มของ Predator ที่ใช้กันมาตั้งแต่ Predator สิบ แปด นะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ก็เป็นปุ่มเช่นเดียวกันเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ปุ่มตัวนี้จะมีลักษณะที่ เล็กกว่านะครับ แล้วก็พื้นของเจ้าตัว ตัวรองเท้าคู่นี้มันก็จะมีปุ่มที่เป็น ดอทเล็กๆเล็กๆอยู่บริเวณพื้นรองเท้าเต็มไปทั้งหมดเลยนะครับ ตรงปลายก็มีสัญลักษณ์ Adidas นะครับ ชุดพื้นตรงนี้ก็จะมองทะลุไปถึงตัว upper เลยนะครับ ไม่มีแผ่นกระจกนะ ไม่มีแผ่นกระจกนะครับตรงนี้ ส่วนด้านส้นเท้าก็จะเป็นปุ่มใสนะครับ ปุ่มใส ด้านในของพื้นก็จะเป็น พื้นปุ่มสีส้มนะครับ ฐานของ ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ สีน้ำเงินเข้ม นะครับ ขอบด้านบนก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นลักษณะของสีน้ำเงินเข้ม ไล่โทนสีมาจนถึงขอบสีดำด้านบนนะครับ ส่วนขอบตรงพื้นตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่มหนามเล็กๆ รอบๆกับพื้นรองเท้าทั้งหมดเลย เช่นเดียวกันนะครับ ชุดพื้นตัวนี้นะครับ ผมได้ลองเจ้าตัว Predator ก่อนหน้านี้มานะครับ พื้นตัวนี้บอกได้เลยว่าเล่นในสนามหญ้าเทียมนะครับ หรือว่าสนามหญ้าจริง เกาะพื้นจิกพื้นดีมากๆนะครับ เพราะว่าการออกแบบของของปุ่มนะครับ ออกแบบมาเพื่อให้จิกเกาะพื้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งปุ่มเป็นปุ่มที่เล็กนะครับ สามารถเล่นสนามหญ้าเทียมได้ได้ดีเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็พื้นเป็นแบบพื้นแยกส่วนนะครับ ตรงกลางตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะแข็งๆนะเนี่ย มันแข็งๆนะ ที่มันแข็งก็เพราะว่ามันจะมีแผ่นรองรองเท้าที่เป็นสีใส ตรงนี้ด้านในที่ผมบอกเมื่อครู่นี้นะครับ อยู่ด้านในนะครับ อีกชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของพื้นเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ส่วนการอัดนะครับ ก็จะเป็นการอัดกาวทั้งหมดนะครับ เป็นการอัดกาวทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยปริใดๆเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นรองเท้า Adidas Predator Freak จุดหนึ่งนะครับ เกือบจะพูดว่า ยี่สิบ แล้วล่ะ โอเคนะครับ คราวนี้จะมาชั่งน้ำหนักให้ดูกันว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้เมื่อชั่งน้ำหนักได้มันจะน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ขอเลือกเอาข้างนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่า ข้างที่มีแผ่นรองรองเท้าอยู่ด้านในแล้วนะครับ นี่นะ ก็ชั่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่า ปิดเปิดอีกทีนึงนะครับ วางตัวรองเท้าลงเลยนะครับ หน่วยเป็นกรัมนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ อ่า เดี๋ยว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 ผมขอดู อ่ะ ด้านในไม่มีไม่มีกระดาษนะครับ ด้านในไม่มีกระดาษนะ เพื่อความชัวร์เช็คอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ตัวรองเท้า น้ำหนักก็วางลงนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า กรัมนะครับ ซ้ำ สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า กรัมนะครับ ก็เป็นน้ำหนักที่ อ่า ไม่หนักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่เบานะครับ เป็นน้ำหนักที่สามารถใส่ได้กันแบบ อ่า สบายสบายนั่นเองนะครับ ก็เป็นรองเท้าสาย control อยู่แล้วนะครับ ก็ต้อง อ่า ใช้ตัว upper ที่มันมีความหนามากขึ้นนิดนึงนะครับ สำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ เมื่อสวมใส่นะ จากที่ได้สวมใส่บอกได้เลยว่ามันกระชับแล้วก็มันนุ่มมากๆนะครับ ในตัว upper เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวยังจะมีอีกหนึ่งรีวิวในการสวมใส่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ยังไงแล้วก็รอติดตามกันดูก็แล้วกันนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกัน เดี๋ยวมีรีวิวในการสวมใส่ก็จะได้มีการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เอามารีวิวให้ชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Adidas Predator Freak จุดหนึ่ง ตัว มีเชือกไม่หุ้มข้อนะครับ สีชมพู สีม่วงอมชมพูดำนะครับ ตัวนี้สวยงามมากๆนะครับ ยังไงแล้วขอฝากไปด้วยกันแล้วกันสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ สามารถแอดไลน์มาตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นให้อยู่มุมจอด้านขวา ด้านซ้ายด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ ยังไงแล้วก็ ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับ วันนี้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ